สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับโลตัสน่องไก่ ขนมรูปน่องไก่รสมะเขือเทศนะครับเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มี แป้งสาลี ถั่วเหลือง ผลิตภัณฑ์จากงา และอาจมีถั่วลิสง สัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง ผลิตภัณฑ์จากนม ไข่ งาและหมึกใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะอ่าในเรื่องของนะครับที่เป็นมะเขือเทศนะครับเราได้เครื่องปรุงรสมา หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะมากินจ้าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับเปรียบเทียบขนาดก่อน เหมือนรูปไหมนี่จ้าเออมันก็คล้ายๆกันอยู่นะ อืม โอเคนะ ถือว่าทำใช้ได้นะครับ ชิ้นก็ตามมาตรฐานของ ขนมน่องไก่ทั่วไปนะครับชิ้นก็ประมาณขนาดนี้แหละ ความกรอบพูดตรงเลยนะครับไม่ได้ต่างจากเจ้าอื่น ต่างจากเจ้าอื่นอย่างเดียวคือ ตัวนี้ มีรสชาติของ ซอสมะเขือเทศออกมานะครับซึ่ง ก็ให้ มันเป็น รสชาติซอสมะเขือเทศที่ออกไปทางเปรี้ยวหวานอ่ะคือซอสมะเขือเทศเนี่ยมันจะมีหวานเปรี้ยวนะครับกับเปรี้ยวหวานอันนี้เอาไปทางเปรี้ยวหวานนะครับ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างจากเจ้าทั่วไปอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ มะเขือเทศก็กลางๆ แล้วก็ให้รสชาติที่ ดีด้วยโอเคครับถ้าจบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ